ให้ทั่ว
ลงไป นะฮะมีอะไรรายการอาหารวันนี้
ตืดตืดตืดไปพุ่น
อืม
โอ้โห
เอาไปพี่ด้วย
โอ้โฮ
เอาช่องอันรถปะ
อืม
เอออ่ะพอเอาอันเดียวมันสีส้ม
อืม
มันชีชมบ่
อืมพอแล้ว
เขาบอกกินมะเขือเทศผิวพรรณดีนะ
อืม
พี่เหน่งกินพริกไหม
ครับ
โอ้
เนี่ยตำบักหุ่งวายาเนี่ยคือมะ
กินครับผม
อ้าวแล้วก็เอาพริกโรยลงไป
มะเขือเทศเต็มอยู่ คือเห็นมีไปกินซะบัดพิซซ่า
อ่าพริกโรย
อุ้ยเผ็ดเลย
ไปให้กินมะเขือเทศ
เออไม่ต้องโรยมากไง
นิดหน่อยก็ได้
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อครับผม
กับฮอทดอกนะ
อันนี้มานี่
มันคือเอาอะไรอันแถบาทนี่
โอ้กับเครื่องเคียงมัน
มันเจ็บบ่เนา
มันมันจะ
อืม
ะ
หอมยายถ้าใส่อันนี้
เครื่องเคียงมันจะ โอ
คืออีหยัง
อื
้
ม
มันคืออีหยังมักพริกไทย
มันมันคืออะไรนะต้นอ้อมันคือ
แต่ว่า
อืมโอ้ย
มายายยายจำแน่เดี๋ยวมันจะไม่ถูกหลักอนามัย
เออเอามือเออเอาอันนั้นจับ
อื ม
โอ้
ไม่รู้
เอาอ้า
ยสิป้อนอีกเอาแล้ว
คน
อ๋อ
อ้าปาก
อ้าม
โอ้โห อ้าว
โอ้ย
อ้าปาก
ป้อน
นะ
อันนี้คือ
เจ้าอยู่ชื่อๆไหม
ป้อนอะไรป้อนไข่หน่วยบอก
ผมอยู่ซื่อ
อันนี้คือจะป้อนนะครับป้อนนะ
อ้ำ
อ่า
อ้ำ
ต้องอ้าปากอยู่บ่
อ้าม
อ่ะอ่ะเอา
อ่า
อ่าคำ
ว่ามันสิได้กินเฉพาะวัด
โอ้ยผมอ้วนพอแล้วคุณ
โอ้ยเจ้านี่ก็ได้เอาอ่ะ
อ้าว
คำแรกคำแรกอ่า
อ่าอ่า
ป้อนไข่หน่วย
อ้
ป้อนพิซซ่า
เออวันนี้เอาให้เขากินเองวันนี้
าม
อืม อืม
นี
คุณวานหรือคุณแว่น
่
อืม
นะครับผมครับ
เดี๋ยวคอยสัมภาษณ์ก่อน
ขอบคุณครับ
อ่านไปตามภาษาอังกฤษผม
คอยสัมภาษณ์ก่อน
เอา
ครับ
ที่อ่าน
มันคือกิน
สัมภาษณ์แล้วมัน
เดาเอา
ข้าวเหนียวกับตำบักฮุงอยู่บ่
เอา
เอา
มันก็บ่คือเพิ่นเนาะ
โอ้ยตำบักฮุงผัดเบิด
เออจริง
อืม
เนาะ
ๆเออพิซซ่า
เออ
เขา
กิน
ยาย
จะบอกให้เจ้าเด้อ
กับตำมะฮุงเข้ากันนะ
เมื่อกี้ยายจิ้มส้มตำอ่ะ
อันนี้กินกับส้มตำนี่สุด
อืม
แซ่
ยอด
แซ่บ
บแซ่บ
น่า
หลายบ่
อืม
เออ
โอ้
เออมันเข้ากัน
อีหลี
ครับ
อันนี้
เอาเก็บไว้ซะซั้นน่ะ
บอก
คือมากัดละ
ให้เจ้ากิน
เสียดาย
คายออก
เอ
รอด
เสียดาย
อ
อ้าว
ให้เจ้ากินรอดนี่ยังเดียวเบิ่งว่าคือน้ำ
เออ
อืม
มาแท้
สรุปให้กินอยู่บ่นี่
อืม
กินให้กินเดี๋ยว
ให้กินได้เนาะโอเค
อืม
เอากินพิซซ่าก่อนแล้วค่อย
แต่ที่มาที่หลังนะสั่งพิซซ่านะต้อง
ไปค่อยกินตำบักหุงตามหลัง
อืม
ต้องตำบังหุงเลยเด้อ
ครับ แล้วค่อยไปกินตำบักหุ่งที่บ้าน
เออไปกินที่บ้าน
แล้วก็จะรู้สึกอร่อย
อืม
กินกับพุงลงน้ำกลน
อืม
เพราะว่ายังไงมันก็ไปรวมกันเหมือนเก่าเนาะ
อืม
สีแซ่บมานี่
คนละคนละเรื่องแล้ว
เพราะยังไงก็ไปรวมอยู่ใน
ตายห่าละมันก็สิไปร่วมในท้องคือเก่าเนาะ
ในท้องเหมือนเก่า อืม
แต่ว่าเขากินอย่างละเธอกินเทื่อละอันเท่านั้นล่ะ
แม่นแม่น
อันนี้แหละหน้าตา
วันนี้ วันนี้ต้องเปลี่ยนมาย้ำเช้ากินข้าวย้ำเที่ยงกินตำ
หน้าตาพิซซ่า
ครับ
บักหุง
หน้าหน้า
อืม
ไว้นี่ก่อน
มักนัด
กินแล้วก็ต้องเขย่าตัวไว้ปะนี่
เออเขย่าอีก
เออ
เขย่าให้เข้ากัน
เขาเอิ้นว่าหน้ามักนัด
น่านัด
อืม
น้ำบักนัด
อืมชมเปรี้ยว ได้
อ๋อ
คนเรานี่ก็หากินให้
กุ้ง
นัทนัท Channel
ค็อกเทล
มันอร่อย
น่ะบ่
นัดเนี่ย
โอ๊ย นัท Channel บ่
บ่แม่น
มันเอิ้นอหย่าง
พี่นัท
กุ้งค็อกเทล
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
กุ้งท็อกเทล
กุ้งค็อกเทล
กุ้งท็อกเทล
เอาค็อก
อย่า
บ่ได้แม่น
ป๊อก
อย่าเรามารับมารับมุก
กุ้ง
ป๊อก
มันแม่น้ำลายเต็มพิซซ่าแล้วบนนั้นค็อกเทลค็อกเทลนะ
กุ้งท็อก กุ้งท็อก
เดี๋ยวจะเป็นหน้าพิซซ่าแล้วตอนนี้ น้ำมนต์กับน้ำมนต์เมื่อกี้
หน้า
โอ้
หน้า
น้ำมนต์
สงสัยสงสัยน้ำมนต์ค็อกเทลลงนั้นหมดแล้ว
น้ำมนต์ไปหดกุ้งกุ้งค็อกเทล
กุ้งค็อกเทล กุ้งค็อกเทล
กินโลดบอส
ครับ
อืมไม่ได้เคยกินสักเทื่อได้
เนี่ย
กุ้งอันค็อกเทลเนี่ย
เอ๊ะพิพิซซ่าเขาทำด้วยอะไรมันที่คือ
อืม
อืม
ทำด้วยแป้ง
เขาทำจากโซโซดาบอก
แป้งครับแป้ง
แป้ง
เอ้ามันได้พิซซ่ามันต้องทำจากโซดาใช่ไหม
พิซซ่า
โอ้ย
ซ่า
ตายและบัดนี้พ่อใหญ่
อ๋อ
พ่อใหญ่บ่าวหอมว่าเขาเฮ็ดจาก
ต้องต้องต้องรับมุกแกเด้อ
อืม
โคกก็ซ่าเหมือนกันนะพ่อ
อ่า
เออ
โคกซ่าบอก
โคกซ่า
โคกซ่าบ่แม่นโคกเทวเนาะ
แดดไล่อีกแล้ว
โอ้ยเป็นจังไหนรสชาติ
ไม่ละแบบ
ขยับมาพี่ขยับมาพี่
อร่อย อร่อย
เมื่อกี้นี่ตำ
ไปแล้ว
ไปยับไปพุ่น
ตำกินกับตำอันนั้นของเจ้าซื้อ
ขยับมาพี่ ขยับมาพี่ยับมาพี่
บ่บ่เอาตัวนั้นบ่ต้อง
มาเนาะ
สุดยอดเลยบ่
ยับขาดนั่นเอาตัวนี้
เอา
โอ้ครูตี
ไปพุ่นบัดนี้เออ
เออ
จน
ขยับมาขยับมา
ถูก
ครูตีกินจน
ขยับมา
เฮ็ด
บ่ลืมหูลืมตา
เฮ็ดเฮ็ดแบบว่าอัน
อืม
นี่นะ
ง่ายง่ายง่ายอีกแล้ว
ปีนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ง่ายอีกแล้วเว้น
กำลังกิน
แม่บ่เออแม่ลุก
อร่อยนะครับ
ไปนั่งสาดพุ่นบัดนี้
บ่ได้ว่าสิลูกเด้อ
โอ้ย
ตอดไปโลด
มีแต่แนว
อืม
จัก
มันไล่เนาะไล่อยู่เบิดมือ
มีแต่แนว
เอาตอดนะ
ไล่มาตั้งแต่พุ่นเนี่ยสิไล่กลับไปบ่จักบัดนี้
ตั้งตั้งแต่คอยมานี่ง่ายสามสองรอบนะแล้วนี่รอบ
อ่านั่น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  คุณเน่ง
ตั้งแต่พุ่นนั่นใหญ่
ที่สาม
แดดมันไหล
สอง
แดดไล่นะครับ
คุณเน่ง
ครับ
เอาอันนี้อีกมา
โอ้
จะไปสิ
โอ้
อืม
ลุกหลายรอบแล้ววะ
มองมองมาโทษมา มันเป็นเขตราชการนะที่กันมาได้คุณนะ
โอ้ย ว่าเอาตัวนี้ไปพูดเหรอ เอาไปพูดรถ
เมื่อกี้อัน
รถปิกอัพคุณเหน่งคันนั้นไปไหน
ตำรวจ
มันต้อง
เ
อยู่ใน
กระบาด
ทินบอก
ข้างใน
สาบเพราะมันมีมด
อยู่บ้านครับ
บอกนึกว่าเอาไปเทิน
เอาให้คุณพ่อ
เอาอีกคุณเน่ง เอาออกมาเกือไผ่น่ะนะ
เกือบบ่าวเบียร์
เกือบไผ
มาทางนี้บอก
อืม
ออกไปเด้อบ่หอมเด้อ
อ้าวผมก็อยู่แดดแล้วสิ
รองเท้า
เอออยู่ห่างๆกันโลด
อืม
เอ๊ะอยากโควิดบอก
เอาง่ายเอามา
เดี๋ยวอันนั้นก็ยำมาอีกไหม
ย้ายอีกแล้วทุกคนนะ
จังไหนจังไรคักไรแน่เธอเดียวโอ
แดดเรื่อย
้ย
แดดไล่ มาอยู่ เขามีไล่ที่คราวนี้แดดมาไล่ที่เรา
แดดไล่ แดดไล่ที่นะคะ
ๆอืม
หมดกระน้ำมาขัดวีแต่แท้
นี่พยาเราต้อง ต้องเก็บเด้อ
หมด
อ้าวแล้วอีกแปดไร่ จะครบสามร้อยไร่ครับ กับห้าสิบเก้านาทีแล้ว
หมดนี่ก็ตามกันจัง
เดี๋ยวเลยนะครับ
ธรรมดาคนมีความหวานเนาะ
ข้าวหวานว่ะ
มันกับโพดบางผุน
หวานทั้งคนหวานทั้งมดนะครับ
อืม
โพดอีหลีดิ
นี่อันนี้ชวนรับผิดชอบด้วย
อย่ามาตามข่อยเด้อข่อยให้
อันไหน
พี่พี่อดิสอนเด้อ
เป็นเบาหวานอยู่
เอาเอาให้ค่อยเหรอ
อ๋อ
แมน
ตายแล้วมัน
อุ้ย
อร่อยนะน่ะ
อ้าวจะกินบ่ได้ก็ให้บ่หอมกินเลย
นะทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอ่าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่
น้องหอมจะกินไหม
อืม
คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ
หอมบอกเพื่อเลย